โอ้โหแม่งแบบแสงอร่างเรืองทองไอ้ตี้นี้มันโหดจังวะ พี่กี้โอ้โหแตก <laughs> ไอ้นี่แตกแล้ววะโอ้โห แรงแม่งเถื่อนมากเราไม่ควรอยู่ที่นี่
บอกนะ แบบ
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
จังหวะใครจังหวะมันใครใครมาสมทบตัวเองไม่ยอมหิว
เชี่ยทองแตกอีกแล้ว
จบ
เฮ้ยนี่เพิ่งเริ่มไม่ถึงห้านาทีนะเว้ยมึง ตายหมดทั้งทีมแล้วทีมสุดท้ายที่เหลือรอดคือสองคนนี้ เชี่ยแม่งเดินช้อปปิ้งมันเลยดิ เฮ้ยสุดท้ายคนที่รอดคือไอตี้ที่มันฆ่าเราไปตีแรกเลยอะ
ใช่
ไอตีแรกที่ฆ่าเรามันชนะ ไอนี่แรงไอเนี่ยอะไรวะ จอมเวทหมวกทองกับชุดทอง แล้วแม่งได้มันมีดาบม่วงอันหนึ่งแล้วมันได้ดาบม่วงมาจากอีกอีกตี้หนึ่ง เฮ้ยแล้วมันไม่เก็บของมัน ฮะ เฮ้ อ๋อเจอ warrior อีกตี้เหรอ
ที่ไหน โอ้โหเปิดประตู
โอ้โอ้ เฮ้ยอยากดูอะ อา warrior ตายแล้ว
เอ้ยโจรโจร
โจรโจรเอาวะ โอ้โห
ไม่น่ารอด
โอ้ ต้องต่อยมากพวกนี้ คือแบบโห คือเดินมาเห็นแสงม่วงแสงทองขึ้นนี่แบบ ไอคนเดินอีกตี้หนึ่งว่ะ
มาคนเดียวมาคนเดียว
เอาว่ะเอาว่ะ อีกคนนึงมันเก่งเนี่ยมันเอาตัวรอดได้มาดูไอหมอนี่ดิ ไอหมอนี่ชุดทองนะเว้ย
ดู ดูดูดูมันดู
เฮ้ยพี่ว่าเราต้องไปเล่นจอมเวทบ้างแล้วว่ะ
ฆ่าฆ่าไปแล้วหนึ่ง
เราต้องไปเล่นจอมเวทบ้างแล้วว่ะ เชี่ย
ก็บอกแล้วจอมเวทมันแรง แล้วไอ้ดาบนี่มันโคตรแพงเลย
เชี่ย แพงจริงขนาดของฟ้ายังห้าร้อยหกร้อยเลย ของม่วงแม่งพันสองพันสาม ชุบชีวิตเพื่อนโอ้โห โอ้โห ให้เพื่อนมาช่วยกันเก็บของเปิดปุ๊บหิวปั๊บมันทำไมมัน perfect จังวะตี้นี้
น่าจะน่าจะคอกันแหละมั้ง
อีกคนนึงก็แบบ หยิบเพลินเลยครับแหวน
ก็คือที่ที่วิ่งมานี่คือวิ่งมาหิวเอ้ยวิ่งมาชุบใช่ไหม
ไม่ประเด็นคือตอนเนี้ยทั้ง map มันเหลือแค่เออมันมีแค่กี่ตี้วะ เออห้าตี้หกไม่ดิ สี่
มันมันไม่ให้เราดูที่อื่นเลย
สาม ไม่มันเออใช่มันต้องให้ตี้อื่นมันหมดแล้วไม่เหลือแล้วเนี่ย อุ้ยทอง
ดูของของถูก
โอ้โหทองกับม่วงตบสลับกัน
เออ
โอ
ถ้าเราอ้ยู่ตรงนั้นนะถ้าเราอยู่ตรงนั้น
ถ้าเราอยู่ตรงนั้นนะ ประเด็นคือเราคือสองคนแรกที่ตาย
แล้วแล้วเพื่อนเรามันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เพื่อนเราแม่งตายคนแรกเลย <laughs> มันเดินเพื่อนอ่ะมันเดินไปเปิดประตู มันได้ยินเสียงเท้าพี่ก็ถอยใช่ป่ะแล้วเพื่อนมันไม่ถอยเว้ยเราสองคนวิ่งหนีกันใช่ป่ะไอ้เพื่อนอ่ะมันโดนโดนนักเวทฆ่าน่าจะโดนน้ำแข็งอัดนั่นแหละตายก็แบบ เออมันมีทั้งหมดประมาณกี่ตี้นะเจ็ดนะมันมันมันประมาณหกถึงเจ็ดตี้อ่ะในในแมตช์หนึ่งของโหมด Rank อ่ะถ้าเป็นทีมนะ ถ้าเป็นคนอ่ะมันจะจบสิบห้าคน ถ้าเป็นทีมมันจะประมาณยี่สิบคน ซึ่ง
ก็คือช้อปปิ้งเพลินเลยทีเนี้ยของของฟ้ากูไม่จำเป็นแล้วเนี่ยไม่ต้องเก็บมัน
ที่ ที่ตีกันเมื่อกี้เนี่ยสี่ตี้ ตรงตี้ที่ไอ้นักเวทเก็บโซโล่กันสองคนน่ะ แล้วคือประเด็นคือไอ้นักเวทสองตัวเนี้ยมันโซโล่คนละตี้เลยนะ ไปอีกสองใช่ป่ะ เป็นหก
จริง
แล้วก็ตี้เราตี้ที่เจ็ด หมดละเจ็ดตี้ เจ็ดตี้ทั้งแมตช์ตายภายในไม่ถึงห้านาที แล้วใคร drop ของทองอีกวะเนี่ยเออ
เก็บของทองให้เพื่อน
เพื่อนแม่งก็หยิบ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 ดูดิดูดูดูนักเวทนักบวช มันอ๋อกางเกงทองกางเกงทอง
ดูดู
โอ้ยชอบเพลินเลย คือถ้าเกิดเราจะไปสามคนน่ะแบบม่วงทั้งชุดใช่ป่ะมันต้องได้นักบวชที่แบบ เทพจริงๆอ่ะไอ้ตี้เนี่ยอย่างที่เห็นตอนแรกใช่ป่ะว่าไอ้สองคนนอกจากนักบวชอ่ะมันจะตายแล้วเลือดแบบสุดหลอดเลย นักบวชแม่งกดฮิวมาจากไหนไม่รู้แม่งเด้งเต็มทันทีอ่ะคือ
แล้วดูดิสมบัติแบบแดงรอคุณอยู่
ประเด็นคือ ไอ้ มันมีคนที่มันได้เลปีเลเปียม่วงเลปีม่วงอันละก็ตั้งกี่พันนั่นนะ สองพัน
ดูหลีของม่วงละหนาวเลยชุบผมมาทีครับผมจะไปเก็บให้ครับ
ประเด็นคือไอเนี่ยไออะไรวะไอหัวตี้ที่มันใส่ใส่ชุดทองอ่ะมันแทบไม่สนของเลยนะเว้ยมันเหมือนมันแค่มาเล่นแบบของม่วง drop เต็มมันไม่เก็บ มันจัดของอยู่ เอามันเก็บของทอง <laughs> ทำไมมันไม่ใช่เราวะทำไมมันไม่ใช่เราทำไมที่ตรงนั้นมันไม่ใช่เรา คืองี้ครับ
เออเอ้ยถ้าถ้าเราอยู่เฉยๆแล้วแบบ แล้วเราก็เดินมาตรงเนี้ยตอนที่พวกแม่งไปแมปแดงกันหมดแล้วอะ
โอ้โห ไม่คืองี้เราอยู่ตรงด้านล่างบันไดของห้องนี้ไงไอ้ตรง Alchemy of Commission อะแล้วทีนี้เอ่อเราตีมอนอยู่มันได้ยินเสียงเราตีมอนไงมันก็ลงเปิดประตูมาประเด็นคือไอ้เพื่อนเวนนั่นแหละ
ใช่
<laughs> เรียกแขก
ไปเปิดประตูไปหามัน
เรียกแขกไอ้บ้า คืออย่างที่พี่บอกไว้ถ้าเกิดเราอยู่ขอบวงหรือแบบอยู่ประเด็นคือเราเกิดในจุดที่แบบอยู่กลางวง เอ่อสำหรับคนที่เข้ามาดูนะก็คือ เราเรามากันสองคนใช่ไหม เราใส่ชุดฟ้าล้วน <laughs> อยากจะแค่มาฆ่ามอนเพื่อเอาคะแนน หมอถอดชุดทิ้งวัดเดอะ ฮะไม่ใช่ดีนักบวช ถอดทิ้งทำไมวะ คือมันคงรอมันคงรอเสาฟ้าแหละมันคงไม่ไปหรอกแมปแดงอะแค่ในตัวมัน
คงไม่ไปแพงหรอก
มูลค่าอ่ะเราเรามาคิดเล่นๆนะแหวนม่วงตกวงละประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยอ่ะแปดร้อยถ้าเกิดราคาขึ้นสร้อยเนี่ยประมาณหกร้อยเจ็ดร้อยหกสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าสี่พันเก้าละชุดตกให้อันละพันประมาณแปดร้อยถึงหนึ่งพันสามพันเลเปียอีกสองอันอันละสองพัน สี่พัน หมดตัวกับหมดกระเป๋าเนี่ยอันดาบเวทอีกพันกว่าเนี่ยเป็นหมื่นแล้วนะอ่ะนี่เฉพาะตัวนี้ ไอตัวที่มันใส่ชุดทองนี่มันไม่ค่อยได้มันไม่ค่อยหยิบอะไรเท่าไหร่มันหยิบแบบ ไหนดูดิหยิบไหมไม่หยิบ ไอ้นักบวชนี่ก็เต็มที่นะสมุดนี่ประมาณหกร้อยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ชุดเนี่ยตกละประมาณตัวละแปดร้อยเจ็ดร้อยถุงมือสร้อยนี่ประมาณหกร้อยกางเกงเนี่ยพันนิดนิดพันสี่พันสองพันสาม แต่ว่าที่ว่าพี่คั่วคุ้มสุดคือไอ้คนที่มันชื่อ มูเอลอะ ไม่ใช่ดิไม่ใช่มูเอล ซีเบ เอ้าอีกอีกคนนึงไปไหนวะ
ไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
อืม
ไอไอยี่สิบเอ็ดพิวอะไอนั่นอะคุ้มสุดแล้วหมดตัวนั้นหมดเป็นหมื่นอะ
จริง
ง่ายๆแค่เลเปียสองอันก็คุ้มแล้วปะเลเปียม่วงอะ อ่ะ
เอ้ยโดนหมอกสุดท้ายบีบตายแม่งเลยไม่หมั่นไส้
คะแนนลบเท่าไหร่วะเมื่อกี้ดูไม่ทัน ลบเท่าไหร่ไม่รู้อะตายตั้งแต่วินาทีแรกที่เริ่มอะ ไหนดูดิ เลเปียม่วงอันละพันสี่ราคาลงนะตอนแรกมันสองพัน สองอันนะมันได้ไปสามพันนะแล้วไปดูที่เครื่องประดับเอาเป็นแหวน เอ่อ วงละเจ็ดร้อย กับวงละห้าร้อยเก้าสิบ
คิดถูกแล้วครับที่ไม่เอา
เออ
พวกสร้อยฟ้าแหวนฟ้าไปด้วย
พี่ถูกคิดถูกแล้วไปที่พี่ไม่เอาของบวกสามไป ที่ไม่เอาโชคสามไป แล้วก็มันมีคนเอาสร้อยทองมาได้อีกเก้าร้อยม่วง มันได้สร้อยม่วงหมดตัวนั้นเออใช่ไอ้ยี่สิบเอ็ดเพียวนั่นแม่งได้เป็นหมื่นแล้วทั้งตัว คือแบบมามาตัวเปล่ากลับแม่งแบบเต็มสูบอะ คือ ไอ้พวกมันนะพี่ก็ดูเว้ยว่ามันไม่เอายามาเลย มันแบบมัน มันมาเพื่อที่จะ ให้ให้หมอฮิวอย่างเดียวแล้วแบบถลุงอย่างเดียวอะ เสียดายไม่ได้อัดไว้ตั้งแต่ตอนแรกๆเซ็ง แต่ก็แบบมันไม่ใช่ที่ของเราอะ ถ้าเกิดเราสองคนอยากจะหยองนะเราแยกกันไปดีกว่า ไม่ก็เราไปหาใช้ชีวิตอยู่โหมดธรรมดากันสักสองสามวันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไออีเวนต์ rank มันจบแล้วค่อยกลับไปดูเผื่อมันจะดีขึ้น <laughs> นี่ขนาดไม่มีโปรนะเว้ย มีแต่โปรแม่งเต็มไปหมดเลย pro player ไอ้ชิบหาย
โอ้ ยเออ
pro player แม่ง คือแบบเข้าใจเลยว่าแบบถ้าเกิดเล่น rank กันจริงจังมันก็คงประมาณเนี่ยคือไม่คือเสาฟ้ามันเกิดภายในห้านาทีใช่ปะแต่นี่แค่สามนาทีแม่งเจ็ดตีแตกหมดละ แค่วงแรกอะวงแรกสามนาทีแม่งแตกหมดละ ที่พีคสุดก็คือพี่พี่ยอมใจไอ้จอมเวทสองคนนั่นที่แบบแม่ง solo queue สองตีอะคนละตีเลยอะ
จริง
อันนั้นคือแม่งแบบ คารวะ ข้าน้อยขอคารวะ ข้าน้อยขอหนีไปอยู่ map ฟ้าแล้วกันนะไม่ไม่ไหวละ
ไปหาดูชุดนักเวทกัน
<laughs>
ตอนนี้ลดราคาไม่ใช่เหรอ
เออใช่ราคามันโดนกดอยู่ เดี๋ยวใส่ berserk ให้เต็มที่ก่อนจะได้ครั้งว่างๆเอา ตาตึงใจจริงๆก็บอกต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เราอ่ะเล่นมาสิบสี่วันน่ะที่เองก็เล่นพร้อมๆพี่นิดนึงใช่ป่ะเองเล่นช้ากว่าวันสองวัน คือ
อืม
เราเล่นมาสิบสี่วันถึงพี่จะแรงสมบัติ สอง เอส แล้วก็ตามแต่พี่ก็อยู่แค่โหมดธรรมดาแรงก็แค่แบบหลบๆซ่อนๆและนี่คือครั้งแรกที่เรา ได้นั่งดู สงครามของ ของเกมนี้จริงๆอะ
เอ่อมหาเวทผนึก
ศึกสงคราม <laughs> ไหนวะ ล่าไหนวะไหนวะนักเวทนักเวทอ่า เราไม่ใช้คาถา เออนักเวทเขาไม่ใช้คาถาเฮ้ย ติดไปก่อนแล้วกัน ชุด ชุดแต่เราเห็นใช่ป่ะมันต้องใช้ชุดแบบผีๆหน่อยอะไอชุดที่มันแบบเป็นผ้าคลุมอะ
ชุดเออ ใช่
เออ
แล้วก็กางเกงไหนนะกางเกงผ้า
แต่ว่ามันเก่งแบบว่าที่เอางี้มันมีกล่องมันมีกล่องแจกของอยู่ที่เองลองไปดูกล่องแจกของอ่ะเองใช้ไปยังอะ ที่มันจะแจกเป็นชุดผีๆยังเซ็ตอะ
ยัง
อ่า ชุดมันชื่อว่าอาร์แคนิส อาร์แคนิส กางเกงเหมือนโจรสลัดนิดนึงถุงมือผ้าพันแผลรองเท้าบูทไอที่เองบอกราคาหลักร้อยเออใช่ไอรองเท้าบูทมันราคาที่เราซื้อมากันเป็นร้อยนี่ใช่ไหม ใช่
อืม
<laughs> ซื้อมาร้อยเดียว ก็ ถุงมือหกร้อย เฮ้ย ราคากลับมาแปดร้อยแล้วว่ะ ขายคืนไหมเอากำไร จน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 อยู่ คืองี้เลยเว้ยทิเอ่อเอ็งดูดูที่เกาะของเซตที่สองอ่ะ ต่อจากโจรอ่ะ เซตที่สองเลย ทุกชิ้นเซตที่สอง เนี่ยดูอาวุธดิ
อ่า
ดาบฟ้าสี่ร้อยนั่นแหละ ซื้อชิ้นที่สองต่อจากโจรอ่ะ ทั้งหมดเลย ทุกสพี่ยังเสียดายเซตเพกด็อกเตอร์ที่พี่
กำลัง รักษา
เอาไปตายเลย เดี๋ยวพี่เอาเพกด็อกเตอร์ไปใช้หาตังก่อนแล้วกัน แรงเหมือนกัน ไม่ก็โจร โจรพี่ก็ยังมีของอยู่เดี๋ยวพี่เอาโจรไปฟาร์มหาของก่อนก็ได้ เออเดี๋ยวพี่เอาโจรไปฟาร์มตังก่อน warrior แตกละ
วอริเออร์ถ้าไม่แบบมันเยอะมาหาแล้วเราสตันก่อนนี่คือ
คืองี้วอริ
ไม่มีโอกาส
ประเด็นคือ
เลย
warrior ที่เราเล่นคือ warrior archer ไง เราต้องได้ยิงระยะไกลก่อน ซึ่งเมื่อกี้พี่ไม่กล้ายิง
ใช่
เพราะพี่เห็นหน้าพี่รู้เลยว่าใน map อะพี่ไล่ส่องแล้วตั้งแต่ตอนเริ่มว่านักเวททุกคนแม่งม่วงหมดเลย ใน map นั้นไม่มีใครของฟ้าเลยนอกจากเราสองตัวเว้ย และที่เหลือคือมันจะมี bot
เพื่อน
bot กับพวกผู้เล่นใหม่ที่มันเป็นชุดเขียว กับ bot ที่เป็นชุดขาวทั้งตัว แล้วประเด็นคือเราอะเราอะฟ้ากันอยู่สองคนใน map ไอ้ที่เรายืนแบบ stun ใส่กดดูอะโจรของทองอะนั่นแหละแตกนอนตูดเปิดอยู่แถวนั้นแหละ <laughs> ไอ้ไอ้คนแรกที่พี่ไปส่องของก็คือคนที่มันฆ่าพี่ แล้วมันก็รอดด้วย <laughs> รู้สึกอิจฉาว่ะ
จริงถ้าแบบพี่พี่ออกไปก่อนแล้วปล่อยของให้ผมพวกผมไปดู
<laughs> ไม่ มันจะมีช็อตหนึ่งใช่ป่ะที่ว่าไอ้ตีที่สองกับตีที่สามมันเดินตามเข้ามาแล้วมันแยกกันไปอะไปชุบเพื่อนอะเออ ถ้าเราสวมรอยรีบวิ่ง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 ลุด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 เก็บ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 มันกลับมาของม่วงกับทองหายไปไหนหมดวะใช่ไหมแล้วมันก็จะเห็นว่ามันจะได้ยินเสียงเรา
ใช่
แล้วมันก็จะตามล่าเรา
เราก็จะย่อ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 
มันก็จะเปิดประตูมาแบบที่ตอนที่เราอยู่ในคุกอะแล้วก็แบบว่านั่งไม่มีใครเห็นหรอกแม่งโดดลงมาน้ำแข็งใสเออแต่คือตรงนั้นมันหนีไม่ได้เลยเพราะว่าวงมันบีบสุดท้ายที่ไอ้ตรงห้องเหลี่ยมนั่นแหละ แล้วเสาแม่งไม่เกิดเลยเว้ยเสาไม่เกิดเลย ปกติ
เออ
เสามันจะมีวงที่สาม สามวงสุดท้ายอ่ะ วงที่สามจะเกิดเสารอบนอกตรงจุดที่มีคนอยู่ หรือตรงจุดที่มีคนมีของใกล้เต็มกระเป๋า แต่เกิดเสาตรงนั้นมันเป็นระบบที่พี่ว่าดีเว้ย เพราะว่าเอออยากออกเลย อะไรงี้เหมือนเกมมันไล่อยู่แล้ว พี่พี่บ่นบ่อยๆ แต่ทีนี้คือมันไม่มีใครรอดเลย แล้วเพราะงั้นมันเลยไม่มีเสาเกิดเลยเว้ยในช่วงวงที่สามอะ จนวงสุดท้ายถึงจะมีเสาเกิด คิดดูหนักขนาดนั้นอะ เพราะว่ามันจะมีเสาแดงเกิดสามต้น แล้วก็จะมีเสาม่วงเกิดสามต้นด้วย ในในแรงกันนะ นั่งบ่นไปก็เท่านั้น แยกย้าย ถึงเราจะฝันร้าย เดี๋ยวพี่ไปหาฝันดีในโหมดธรรมดาสักสองสามตาก่อน ไม่งั้นพี่นอนไม่หลับแน่ๆ เพราะว่าทั้งตัวเนี่ย จากที่มีอยู่เป็นหมื่นเนี่ย เหลือเก้าสิบเจ็ดเหรียญเนี่ย ถ้าไม่หาตังค์มาเติมสักพันสองพันรู้สึกว่าไม่น่าจะหลับได้
อยากไปลง
พี่
ซื้ออาวุธม่วงดีป่าวะ
พี่คิดถูกที่พี่ถอดแหวนถอดอะไรออก เฮ้ยโจรพี่รักสามสิบเก้าอ่ะ เออ โอเค ไป